ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพชร์อานนท์ค่ะ
คุณพชร์อานนท์ คุณพชร์ครับคิดยังไงนะฮะกับการที่จ้างเขาไปเล่นหนังเล่นละครแล้วก็
ต้องถามพี่พชร์ นี่เขายังไม่รู้ตัวเลยนะว่าเขาเป็นแขกรับเชิญแล้ว
ไม่จ่ายตังอะไรอย่างนี้ปกติเขาจ่ายกันยังไงเขาทำจ่ายกันยังไงคุณพชร์
ไม่เป็นแล้วแต่ว่าตกลงกันยังไงแต่สำหรับกองถ่ายฉันเนี่ยจะจ่ายเป็นวันต่อวัน
นั่นแหละเนี่ย ฮะเหมือนแบบ
วันต่อวัน จ่ายเลย สมมุติว่ารับไปเล่นหนังวันละ50,000ก็จ่าย
เหรอ
จ่ายเลย
เลย 50,000
ถ่ายเสร็จได้เงิน 50,000
ได้
ได้เงิน
เลย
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 โอ้โหสปอร์ต
เคยเล่นมาแล้วเขาเซ็นเดี๋ยวนั้น
ไม่ทุกคนได้หมดแล้วใครที่ใครเหมาเป็นเรื่องก็จะเหมาเป็นเรื่องไป
ได้ทุกคน
แต่คนส่วนใหญ่เราจะเล่นเป็นคิว เพราะว่ามันจะง่ายต่อการไม่มีการเบี้ยวเงิน
ครับ
เจอจ่ายจบ
คือ
เจอจ่ายจบ
ใช่ แล้วถ้าแบบใครที่ไปแล้วไม่ได้ถ่ายไม่ทันเนี่ยเขาก็จ่ายเงินเต็ม
ก็จ่าย
ก็จ่ายเหมือนกัน
เพราะว่าเคยแล้วเขาจ้างไปนั่งดูเขาทำงานเฉยๆ
50,000ก็50,000เต็มเลย ใช่
เอาเหรอไม่ต้อง
ไม่ใช่
ใช่
ทำงาน
มันทำงานไม่ทันเพราะบางทีดารามันเยอะ
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยต้องจ่ายก็ต้องจ่าย
อะไรอย่างเงี้ยใน part ของพี่พชร์ก็คือเจอจ่ายจบ
เจอแต่จบ
แต่ว่าอย่างสมมติบริษัทอื่นที่ไม่ใช่บริษัทพี่พชร์
ไม่อย่างบริษัทอื่นที่มันเป็นข่าวเนี่ย
มีรูปแบบไหนบ้างครับมีรูปแบบไหนบ้าง
พี่ว่ามันต้องดูให้แน่ดูให้ดีว่าบริษัทนั้นเขาใช่ตัวจริงหรือเปล่ามีเงินหรือเปล่ามีเงินหมุนหรือเปล่ามีเงิน
ผม
support หรือเปล่าบางทีค่ายที่ไปทำเนี่ยบางทีอาจจะไม่มีเงิน
ครับ
แต่อยากทำแต่นี่อยากทำกันว่าซีรีส์วายนึกว่าจะกำไรเยอะจะเงินเข้ามาอย่างงู้นอย่างนี้เยอะ บางทีมันไม่เป็นอย่างที่คิด
ครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง